นี้เรามาเที่ยวปราสาทดอกไม้ที่ม่อนแจ่มกันนะครับ ผมได้พักที่สวนพฤกษศาสตร์นะ ซึ่งอยู่ไม่ไกล ผมก็เลยมาง่ายๆนะครับ ตรงนี้มีค่าเข้าด้วยนะ ผู้ใหญ่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ แต่ถ่ายรูปสวยทุกมุมเลยนะครับ มาที่สวนนี้แล้วนะครับ บางคนเขาก็แต่งตัวสวยๆมาที่สวนนี้โดยเฉพาะเลยนะ ค่าเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนี้คุ้มเลยนะครับ วันที่ผมไปอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะ และเหมาะสำหรับการถ่ายภาพเลยนะ สวนนี้ควรมาประมาณปลายฝนต้นหนาวนะ ประมาณเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวานะ แต่ถ้าเกิดว่ามาฤดูอื่นก็อาจจะดีนะครับ แต่ว่าช่วงที่ผมบอกก็คือช่วงที่ดอกไม้สวยที่สุดเลยนะครับ เมื่อเรามาม่อนแจ่มนะ นอกจากที่นี่ยังมีที่พักนะ รีสอร์ทหรือว่าที่กางเต็นท์ก็เยอะแยะเลยนะ บรรยากาศดี นอกจากนี้ที่เที่ยวใกล้เคียงก็มีเยอะแยะ นอกจากสวนนี้แล้วยังมีสวนอื่น สวนส้มนะฮะ วิวชมม่อนแจ่ม และอื่นๆอีกมากมายนะ มาแล้วคุ้มเลยนะครับ ที่นี่เขาเปิดทุกวันนะ ถ้าเรามาจากตัวเมืองเชียงใหม่ก็ประมาณ สามสิบกิโลก็ถึงที่นี่แล้วนะ และตรงนี้นะครับก็จะอยู่ใกล้กับฟาร์มแกะอาปาก้านะฮะที่มีชื่อเสียง ซึ่งที่ฟาร์มแกะนั้นนะครับ ที่เป็นแกะคอยาวๆนะฮะต้องนำเข้าจากเมืองนอกมานะครับ ก็ผมก็ไปเหมือนกันนะ แต่ผมจะทำแยกคลิปนะ คลิปนั้นที่ฟาร์มแกะก็โดยเฉพาะนะ ที่นั่นก็คือค่าเข้าก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูแบบเต็มๆของปราสาทนี้นะครับ ทั้งสามหลังนะฮะ เห็นไหมฮะ สวยงามนะครับ อันนี้ก็คือเป็นดอกไม้จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าดอกไม้พลาสติกนะครับ นี้นะครับที่เรียกว่าปราสาทนะครับ มีอยู่สามปราสาทด้วยกันนะ ใหญ่เลย อันนี้คือด้านนอกนะครับ อันนี้คือฟาร์มแกะอาบังก้าที่ผมบอกนะครับ ผมซูมไปให้ดูนะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ อันนี้ก็คือปราสาทสามที่นะครับ สามหลัง ที่นี่นะครับ ม่อนแจ่มเสียอย่างเดียวนะครับ เขาจะเป็นเนินเป็นภูเขาตอนที่เราขับรถนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบขับรถขึ้นเนินหรือที่ลาดชันนะฮะ ก็อาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ แต่สำหรับคนนั่งในรถนะฮะ เมื่อเราเห็นนะฮะ ถ้าเราไม่ใช่คนขับและก็ขับไม่เก่งนะ เราเห็นวิวข้างๆอยู่บนภูเขา มีสิ่งปลูกสร้าง มีรีสอร์ทอยู่บนภูเขานะครับ สบายตามากเลยนะฮะ เมื่อมาที่นี่นะครับ ยกเว้นคนที่ขับรถไม่แข็งนะฮะ อาจจะลำบากหน่อยของที่นี่นะครับ ผมว่าเขาจัดได้สวยมากเลยนะ สวนนอกจากปราสาทหรือว่าสวนตรงพื้นราบนี้นะฮะ เขาจัดได้สวย เราสามารถที่จะนำโดรนไปถ่ายได้ด้วยนะฮะ เขาไม่ได้ว่านะที่นี่ถ่ายโดรนได้นะครับ สวนเขาก็เป็นดอกไม้หลากสีนะ สลับกันไปรวมตัวกันแล้วก็ลงตัวนะ ถ่ายรูปได้สวยงามเหมาะที่จะไปถ่ายรูปนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นอกจากชมวิวเราก็สามารถที่จะดื่มกาแฟทานอาหารของเขาได้นะ เขามีขายเพียบพร้อมนั่งพักเหนื่อยก็ได้ด้วยนะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปนะครับ มาเยอะแล้วนะฮะ เราก็มานั่งทานกาแฟที่นี่นะฮะ อยู่ตรงกลางเลยนะครับ นี่นะครับผมซูมให้ดูฟาร์มแกะอาบังก้าอีกครั้งหนึ่งนะ ผมก็ไปเที่ยวมาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้าของสวนที่นี่นะครับ ปราสาทดอกไม้ม่อนแจ่มนั่นเอง เมื่อคืนผมก็ได้พักที่สวนพฤกษชาติพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ที่นั่นก็เหมาะสำหรับที่จะกางเต็นท์นะ รู้สึกจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เราก็สามารถที่ชมสวน แล้วก็มีสกายวอล์กด้วยนะฮะ ที่สวนที่นั่นนะ พอหลังจากที่ผมตื่นแล้วนะครับ จัดแจงเรียบร้อย ผมก็มาที่ม่อนแจ่มนะ แล้วก็ไปเที่ยวหลายๆที่นะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับ ที่ผมนำมาให้รับชมก็คือสวน ปราสาทดอกไม้ม่อนแจ่มนั่นเองนะ ผมไปที่อื่นๆอีกหลายที่นะ ผมจะทำคลิปมาฝากเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ